ช่องหลอนคริปโตมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมเพื่อนๆฝากมากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมก็ในเพจนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมนี่นะก็จะมีในส่วนของอ่า Open นะครับ ไลน์ Open Chat ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมในช่องอ่าในช่องอ่า Open Chat ใน ไลน์ นะครับผมกับชื่อหลอนคริปโต Family นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อนะตอนนี้ก็จะเป็นอ่าในส่วนของชุมชนนะครับผมใน YouTube นะครับแล้วก็ แฟนเพจนะครับใน Facebook นะแล้วก็มี ไลน์ Open Chat นะครับตอนนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เนาะเพื่อเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม แชท Open Line ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
กราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆและสอนใช้งาน indicator กันนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องชี้ชวนการลงทุนนะครับผมเพื่อนๆโปรดศึกษาหาข้อมูลที่ตัวท่านเองก่อนตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งนะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับก็จะมานะเจอเจอกับ indicator นะครับในระบบของช่องหลอนคริปโตนะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มของ VIP นะครับเป็น indicator ที่ไม่ได้มีอยู่ในสาธารณะทั้งหมดนะครับอันนี้สำหรับชาว VIP นะครับเพื่อนๆ VIP ทุกท่านเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับที่ผมได้ลอง backtest ดูแล้วนะครับรู้สึกว่าเออมันมันใช้ indicator น้อยนะครับสาม สามตัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนให้เพื่อนๆรู้จักกับระบบนี้แล้วกันนะฮะอันแรกนะครับผมที่ผมจะใช้นะด้านบนเนี่ยเป็น Super สิบ Multi Time Frame นะครับ ใช้งานนะเป็นตัว Super สิบนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็น Super สิบในตัวที่เป็นค่าหนึ่งสิบสามนะครับก็จะเป็น Multi Time Frame เนี่ยคือเราสามารถที่จะเลือก Time Frame ที่จะเป็น Time Frame ใหญ่ได้นะครับอย่างเป็นสี่ชั่วโมงหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่ไปนะครับถ้าเป็น หนึ่งชั่วโมงก็ใส่หกสิบนะครับหน่วยมันจะเป็นนาทีเนาะหกสิบนาทีถ้าเป็นสี่ชั่วโมงเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบนะครับแต่ถ้าเป็นหนึ่งวันเนี่ยก็ใส่ตัว D-Dog เข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะเป็นอ่า time frame ใหญ่ที่เรา fix เอาไว้นะครับผมส่วน time frame เล็กเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าตัวที่เราตั้ง multi ไว้นะครับก็คือมันจะตาม time frame ที่เราเลือกนะครับอย่างตอนเนี้ยผมเลือกเป็นอ่า time frame หนึ่งชั่วโมงไว้นะครับมันก็จะมีเส้นที่เป็นอ่า time frame อันเล็กนะครับอยู่ด้านในเนาะเป็น time frame นะหนึ่ง หนึ่งสิบสามนะที่หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีอ่า time frame ใหญ่ก็คือหนึ่ง day จะเป็นเส้นสีฟ้าด้านล่างนี้นะครับผมส่วนสีสันนะก็ปรับเอาตามนี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เราแต่ชอบนะอ่ะโอเคนะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็จะมาดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะอันนี้ผมย้อนกลับไปเมื่อวันที่อ่าแปดสิงหาคมนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะครับผมอันนี้เราก็จะมาดูกันนะว่าเราจะเข้าออเดอร์ยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอธิบายต่อนะต่อไปเราไปดูข้างล่างก่อนนะครับ อันล่างเนี่ยนะครับเราผมก็จะมี indicator นะครับที่เป็นสามตัวให้เลือกใช้นะครับผมก็จะมีนะครับผมเป็นอีโมจินะครับผมอีโมจิก็ได้นะผมหรือว่าจะเป็นอ่านุกพระเจ้านะครับก็ได้นะหรือว่าจะเป็นตัว เอ็ม เอ ซี ดี Node ก็ได้นะครับผมก็อันนี้นะผมในในอันนี้นะผมเลือกใช้เป็นตัว Node ละกันนะครับผมจริงๆตัวนุกก็ดีนะครับผมก็นะเดี๋ยวลองดูกันทีละตัวก็แล้วกันแต่แต่แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอลองด้วยอ่า เอ็ม เอ ซี ดี Node กันนะกันนะครับแต่ไงเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปลองใช้นุกพระเจ้าได้นะเออมันก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เรามาดูระบบนี้ก่อนนะต่อไปจะเป็น อาร์ เอส ไอ Super Saiyan นะครับผมตัวนี้เนี่ยนะมันคือ Super Saiyan ยังไงนะครับก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเอ่อ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะมี อาร์ เอส ไอ ที่เป็น อาร์ เอส ไอ ปกติใช่ไหม อาร์ เอส ไอ ตัวนี้นะครับนี่ Relative Strength Index นะครับนี่ก็คือตัวที่เป็นเนี่ยตัวตัว อาร์ เอส ไอ ปกตินะครับแล้วมันจะมีตัวที่เป็น อาร์ เอส ไอ นะครับผมตัว Divergence นะครับอ่าตัว อาร์ เอส ไอ Divergence ก็จะบอกนะครับนี่มันก็จะบอกนะตรงไหนเป็น Divergence เป็น Bullish Bearish Divergence อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นสัญญาณ repaint นะมันไม่ได้มาทันทีนะแต่มันสามารถทำให้เราดูได้ว่าเออไอตรงไหนที่เขาดูแล้วมันเป็น bull bull อ่า bull bull อะไรนะ Divergence อ่ะเออ Bullish Divergence ถึงว่า Bearish Divergence นะครับก็สามารถดูได้เนาะอ่ะไปสองตัวแล้วนะต่อไปเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ที่เป็น อาร์ เอส ไอ Heikin Ashi อ่ะนะครับ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ Heikin Ashi Oscillator นะครับนี่แบบนี้นะเนี่ยก็คือจะมี อาร์ เอส ไอ นะ Oscillator อยู่ในนี้ด้วยนะครับนะสามตัวละนะผสมกันอยู่ในนี้แล้วมันจะมีอ่าตัวที่เป็นของคุณนุกอ่ะของคุณนุกเขาจะเป็นตัวตัวที่เอาไว้ดูนะครับผมอ่า pattern เอ บี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าในส่วนของอะไรนะเส้นมันเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างนะผมอันนี้ผมใช้ได้ไม่ไม่หมดนะครับเนี่ยแล้วมีอะไรเส้นเป็น upper lower ด้วยนะครับจริงจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูอีกนะมันก็ผมดูดูเอ่อดูไม่หมดนะในนี้คือในนี้มันเยอะมากต้องให้คุณนุกอธิบายนะครับตรงเนี้ยแต่ว่าผมก็จับอันเนี้ยนะครับมารวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะมี indicator รวมกันอยู่ใน อาร์ เอส ไอ ทั้งหมดเนี่ยในตระกูล อาร์ เอส ไอ ทั้งหมดนะครับผมมันก็เลยนะครับผมเขาเขาเรียกว่าครบครันแล้วนะครับในเนี้ยนะครับผมก็นะอะไรที่ไม่ใช้ผมก็ที่ผมส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะผมก็ตัดออกนะแต่จริงๆมันเป็นอันที่มีประโยชน์นะครับส่วนอันอันเขาเรียกว่าอันที่เป็นสัญญาณนะครับมันต้องถามคุณนุกอีกที เพราะอันนี้คุณคุณนุกเป็นคนเอา indicator ตัวนี้มาให้ผมลองใช้นะซึ่งผมใช้ไม่ไม่ได้เท่าคุณนุกนะคุณนุกเก่งกว่านะครับอันนี้ก็ผมก็ใช้เท่าที่ผมชอบนะครับผมก็ปิดบางอย่างออกไปนะครับแล้วก็เลือกใช้เฉพาะบางอย่างที่ผมเข้าใจนะครับผมก็เลยตั้งค่าประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ดูได้นะถ้าจะตั้งค่าตามผมนะครับก็อันไหนผมไม่ใช้ผมก็ติ๊กออกนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะดูอ่ะนะครับนี่ดูไม่ทันก็ลองหยุดวิดีโอแล้วลองดูเอานะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปปรับอะไรนะตัวเลขนะผมก็แค่เอ่อติ๊กถูก บางอันนะครับ เอามาใช้เนาะแล้วบางอันที่ไม่ใช้ผมก็ออกไปนะครับ ก็นะครับ ลองย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะครับ ถ้าปรับตั้งค่าไม่ทันนะ โอเคนะครับผมก็จะเป็น สาม ตัวนะครับผมที่อ่าผมจะเลือกใช้นะครับตรงนี้นะหนึ่งสองและสามนะครับผมอ่ะนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่านะครับผมสามารถดูสัญญาณมันได้ยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาเริ่มกันในส่วนของวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับผม เจ็ด สิงหาอ่าไม่ใช่สิต้องเริ่มตรงนี้ แปด สิงหานะครับผมก็เวลาตีหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะสัญญาณเนี่ยมันครับเราก็จะเห็นว่าในตัวของ Super Trend Multi Time Frame นะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับผมเป็น Time Frame หนึ่งวันนะครับ ตอนนี้มันเป็นการ run trend ของ Time Frame หนึ่งวันอยู่นะครับ เป็นช่วงขาขึ้นนะครับของ Time Frame หนึ่งวันนะครับ ดูได้จากเส้นสีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินคือ Super Trend ของ Time Frame หนึ่งวันนะครับ แล้วมันเริ่มต้นเทรนมาตั้งแต่ตรงนี้ละเพื่อนจะเห็นว่ามันมีลูกศรนะตรงนี้เห็นไหม ลูกศรสีเหลืองนะครับ เป็นตัว start trend นะครับของ Super Trend ขาเขาเรียกว่า Super Trend Time Frame หนึ่งวันนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็น Super Trend ของ Time Frame หนึ่งชั่วโมงตามที่เราเลือกไว้นะครับอ่ะนี่นะครับก็หนึ่งชั่วโมงก็มีขึ้นลงขึ้นลงตาม step นะครับ แต่โดยรวมก็คือมันจะขึ้นลงนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นต่อนะ เพราะว่าใน time frame ใหญ่หนึ่งหนึ่งวันเนี่ยมันเป็นขาขึ้นอยู่นะครับใน Super Trend นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเวลาเราจะเข้าในช่วงระหว่างการเทรนนะครับ เราก็ต้องมาดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ กับในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี Node ประกอบกันด้วยนะครับ ผมตอนนี้นะครับถ้ามันอยู่ในโซนขาขึ้นแบบนี้นะครับ ผมก็จะนะครับให้เพื่อนๆ bias เป็นขาขึ้นไว้ก่อนนะครับ ในใน สัญญาณที่จะเข้านะครับ ให้เน้นเข้าเป็นขาขึ้นนะครับ อย่าอย่าอย่าเข้า short ในตอนที่ Super Trend มันเป็นมันเป็นขา long แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการสวนเทรนนะครับ ให้เพื่อนๆหาจังหวะที่เป็นถ้ามันอยู่ในช่วงของ long trend อย่างนี้นะครับ ก็เราให้เราหาจังหวะการเข้าที่เป็นเปิดออเดอร์ long นะครับอย่าไปเปิดออเดอร์ short นะครับผมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของการ short นะครับ ผมดูได้จากอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือดูได้จากนะครับนี่ตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้นะครับมีตัดกันนะครับแล้วพื้นหลังตรงนี้เป็นสีสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนของ short นะครับ short zone นะครับ สีแดงตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนๆนี่แท่งโออา histogram อาร์ เอส ไอ histogram เนี่ยสีแดงหมดนะครับ ก็เป็นช่วงของนะครับเป็นโซนของอ่า short short zone นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ นี่แล้วก็มีไอตัวของ Super Trend เนาะเห็นไหมไหลลงอย่างนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของนะครับ ผมโซนอ่า short zone เช่นกันนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เปิด long เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงของ short zone เนาะนะครับอ่ะเพื่อนลองดูไปด้วยกันนะครับอ่ะดูไปนะครับเขา short อยู่เราก็ยังไม่ต้องไปสวนเข้านะครับอ่ะตรงนี้เนาะ พอเราเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้นะมี สัญญาณนะครับของการ long เนาะเห็นไหมนี่นะครับ มีตรงนี้นะครับนะตัดขึ้นไปเป็นนะครับชั้นชั้นชั้นถัดมาแล้วเห็นไหมมันขึ้นมาปุ๊บนี่อ่ะนะครับดูกันตรงนี้นะตรงนี้ยังเป็นแท่งที่สีแดงอยู่นะครับ ผมตัวเริ่มจริงๆก็คือตรงนี้เนาะเห็นไหมขีด Super Trend เริ่มขีดมาหนึ่งขีดนะครับ ตรงนี้มีการตัดกันแล้วเนาะมีไฮไลท์สีเขียวเกิดขึ้นนะตัดกันนะขึ้นมาปุ๊บนะครับ H R เอส ไอ histogram ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ผมตรงนี้เริ่มเป็นสีขาวนะอ่าเรายังไม่ทำอะไรนะครับ เรารอก่อนนะเราดูดูก่อนนะครับ เราดูกันต่อไปนะครับ ปึ๊บอ่ะปึ๊บอ่านะครับ ตรงนี้มีการลงนะครับปึ๊บอ่ายังอยู่ในส่วนส่วนของอะไรครับ นี่ short zone เห็นไหมเราก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ เพราะเรารู้ว่ามันยังไม่ขึ้นจริงนะครับ อ่านี่เราก็รอดูต่อไปครับ short short zone นะครับ เรายังไม่ทำอะไรนะครับปึ๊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 บอ่า ตรงนี้ดูข้างบนประกอบไปนะ มันก็ค่อยไหลลงเรื่อยๆนะครับ กับ อาร์ เอส ไอ ก็ลงมาเรื่อยๆจนหนีมาทะลุโซนนะมาจะจะเข้าโซน oversold แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าดูนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าชนเส้นนะครับ super trend หนึ่งวันนะครับ อ่า มีการเด้งขึ้นไปนะครับ อ่า ยังเกือบเกือบชนแต่ก็คือปุ๊บอ่ามีการเด้งขึ้นไปเนาะนี่นะอ่ายังอยู่ใน short zone อยู่นะ ยังไม่ทำอะไรนะครับ อ่า ตรงนี้มีตัดเขียวขึ้นนะ อ่า ยังนับแต่เขียว ตรงนี้ยัง short zone อยู่นะแต่ยังไม่ทำอะไรนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่า มีการลงต่อนะครับ เห็นไหมทะลุ super trend วัน อ่า super trend หนึ่งวันลงไปนิดนึงนะอ่านะครับ ยังนะครับ ยังเรายังไม่เข้าออเดอร์ long นะครับ ตอนนี้ดูทรงมันก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บอ่า ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ เขียวปึ๊บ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 อ่า ตรงนี้มีเริ่มมีสีขาวนะครับ นะครับ เหมือนจะเป็นสัญญาณนะ อ่า ตรงนี้มาแล้วนะครับ ผมนี่นะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นจุดสตาร์ทนะครับของ อ่า จุดสตาร์ทของเทนนะครับ เป็นเทนนะ อ่า ตรงนี้เป็นขาขึ้น เห็นไหม super trend ขาขึ้นนะครับ time frame หนึ่งวันเป็นขาขึ้นนะ ตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี node นะครับ ตัดกันนะ เป็นพื้นที่ของ long zone แล้วนะครับ ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เป็นสีเขียวนะครับผม อ่า มีการเขาเรียกว่าก็ขึ้นมานะครับ แต่ว่าในส่วนของไฮไลท์สีฟ้านะ ตรงนี้นะที่ผมที่ผมไฮไลท์ฟ้าน้ำเงินเข้มๆไว้เนี่ย มันเป็นโซนของ sideway zone นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันอาจจะเป็น sideway ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันมันมาเกิดสัญญาณในช่วง sideway zone นะครับ แต่ว่าอันนับไม่เป็นไรครับในเมื่อสัญญาณมันเข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็ต้องเข้าออเดอร์ไปนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไปที่นะครับ low ก่อนหน้านะครับ อ่า ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เล่นหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเดียวนะครับ อ่ะต่อไปนะครับดูปึ๊บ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 นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ มันเหมือนมันจะเป็น sideway นะนะครับ เห็นไหมมันไปแล้วไม่ไปต่อนะครับนี่มันไปแล้วไม่ไปต่อ นี่เห็นไหมนี่หน้านี่เป็นไหมเป็น sideway เห็นไหมมันไม่ชนชนแล้วไม่ไม่ผ่านนะครับ อ่ะถ้ามาตรงเนื้อเทียนนะครับในช่วงเนื้อเทียนเราตั้งตรงเนี้ยดูประมาณนี้นะอ่ะนะครับ แล้วเราก็นะครับดูเอานะ ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยเอ่ออาจจะนะครับไม่ถึงมันอาจจะไม่ถึง ที พี เราก็ได้นะ ตรงนี้เราต้องเลื่อน stop loss ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ผมเราก็เลื่อนขึ้นมาไว้ตรง low ตรงนี้นี่ low นี้ low นี้นะเนี่ย low เนี้ย low แท่งเนี้ยนะครับ ผมเพื่อเป็นการนะครับเขาเรียกว่าลดลดความเสี่ยงลงนะครับอ่ะอย่างนี้นะ เราก็ run ไปปึ๊บอ่ะนะครับ สุดท้ายถึง ที พี นะครับ แล้วความเสี่ยงเราก็แค่นี้ด้วยนะครับนะตรงนี้เราก็ถึง ที พี ไปนะครับ ตรงนี้ก็ได้เงินนะ ถือว่าเข้าถูกทางนี่นะครับอ่ะต่อไปเราก็นะครับ ไม่ทำอะไรแล้วนะครับ เราก็รอนะ รอ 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 รอนะครับปึ๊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 บปล่อย ปล่อยนะครับ ปล่อยเพราะเราได้แล้วนะครับ อันนี้เราปล่อยครับเขาจะไปไหนก็ปล่อยเขานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ให้เราดูย้อนกลับไปนิดนึงอ่ะพอเป็นตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ นี่เข้าสู่ช่วง short term นะฮะ short term นะครับ เห็นไหมแต่ว่าตรงนี้มีเอ่อเขาเรียกว่า time frame day นะค้ำอยู่นะครับ มันอาจจะย่อลงมานิดเดียวนะครับ มันอาจจะย่อลงมานิดเดียวแล้วขึ้นต่อ หรืออาจจะย่อลงมาแล้วย่อลงไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ให้ไม่เล่น short นะครับเพราะมันอยู่ในช่วงของ อ่า super trend time frame day มันยังค้ำคออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะ แต่ว่า ที พี มันจะต้องสั้นมากๆนะครับ เพื่อที่จะนะครับผมไม่ให้เราเจ็บตัวหรือว่าเสี่ยงเกินไปนะครับ อย่างเงี้ย stop loss จะอยู่แค่นี้นะครับเนี่ยอยู่แค่ยอดเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นนะ stop loss ต้องอยู่แค่นี้นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ตรงนี้นะครับผมเราต้องดู pattern ด้านล่างด้วยนะครับอ่าดูกันดูกันดูกันด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนาะมีสัญลักษณ์ของการนะครับให้ขายเนาะใน อาร์ เอส ไอ เนาะตรงนี้ก็มาขายอีกนะครับผมเราก็จะเห็นว่าอ่าตรงเนี้ยนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันทำทรงเหมือนเป็นอ่า bearish divergence นะเพราะว่าอันเนี้ยมันขึ้นนะครับมันขึ้นยังไงมันขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมตรงเนี้ยมันขึ้นนะครับผมแต่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้ขึ้นตามนะครับเห็นไหมมันอาจจะเฉียงลงนิดนึงด้วยซ้ำหรือว่ามันไม่ได้แบบยก high กว่าเดิมนะครับผมแล้วมันก็มีสัญลักษณ์ขายขึ้นมาด้วยเห็นไหมรอบที่สองเนี่ยเป็นดาวดาวที่สองเนี่ยเป็นดาวที่ให้ขายอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มองว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับเนี่ยมันจะย่อลงมานิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็น pattern เนาะ A เนาะทำ A แล้วก็ B นะ C อะไรเงี้ย C ก็ต้องลงมาลึกหน่อยนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะลงมาอีกนะครับแต่ลองดูอ่าเห็นไหมลงมาแท่งแล้วปุ๊บปุ๊บโอ้ทิ้งตึ้มลงมาเลยนะอ่านี่นะครับเป็นเขาเรียกว่า short zone นะครับอ่าลงมานี่เนาะมาปุ๊บปุ๊บอ่าไปนะมีการลงนะครับเด้งนะถ้าไม่ผ่านตรงนี้อาจจะลงต่อนะผมว่านะปึ๊บปึ๊บผ่านไหม ผ่านไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าลงต่อเห็นไหมมันเป็น pattern แบบนี้ไงนะครับเป็น A B C นะผมเนี่ย A นะครับ B แล้วก็ต้องเป็น C นะครับลงต่อแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตามที่ pattern A B C เห็นไหมเนี่ย C ลงลึกเลยเห็นไหมนะครับแต่แต่จริงๆมัน C มันอยู่ตรงตรงนี้ที่ผมนับเป็น C นะแต่ตรงนี้มันก็นับ indicator มันก็บอกแหละนะครับ A B C นะแต่ C เขาอยู่ตรงนี้นะแต่จริงๆแล้วมันก็นับให้ดูเป็น pattern นะครับเบรกย่อเด้งนะครับเบรกนะเบรกก็คือเบรกไอ้เส้น super trend ไอ้เนี่ยนะครับไอ้เทรนสีเขียวลงมาเนาะมีการนะครับเบรกเบรกลงมาเนาะเนี่ยเบรกลงมาปึ้งเบรกลงมาแล้วนะครับเนี่ยเบรกตรงเนี้ยเบรกตรงเนี้ยเบรกแนวเนี้ย เออ นี่นี่นี่นะเบรกแนวนี้ลงมาใช่ปะเนี่ยแท่งเทียนเนี้ยเบรกลงมาเบรกปุ๊บนะมีการย่อขึ้นไปนะเหมือนจะ test เส้นเนี้ยนะครับแต่มันไม่ถึงหรอกนะมันก็เบรกแล้วก็ย่อนะก็เด้งลงนะครับ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าเบรกย่อเด้งนะครับอ่ะโอเค อ่ะดูต่อครับปึ้งปึ๊บปึ๊บอ่ะลงไปโซนนี้ละ oversold แล้วนะครับ นี่ลงไปนี่ แต่ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงนี่นะมีการตัดขึ้นมาอีกรอบแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ทำอะไรนะครับ ผมตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของอ่า long zone อยู่ในช่วงเนี่ย time frame day นะเส้นสีน้ำเงินเห็นไหมค้ำคออยู่นะครับ เราก็รอนะครับ รอให้ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นช่วงของ long zone นะครับ อีกสักทีหนึ่งนะอ่าตรงนี้รอดูดูทรงไว้ก่อนนะครับปึ๊บอ่า ตรงนี้มีนะครับเนี่ย long zone อีกเห็นไหมนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าออเดอร์ได้นะครับ ผมนี่ปั๊บ stop loss ก็ตั้งไว้ตรงเนี้ยเนี่ยประมาณนี้นะเนี่ยเนี่ยนะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับ ตั้งไปก่อนนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอ่ะปึ๊บอ่ะนี่นะครับ ผมถึงนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะได้ไปอีกหนึ่งไม้นะครับ อันนี้อ่านี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น oversold พอดีนะครับ เห็นไหมด้านล่างนี่ อาร์ เอส ไอ oversold ให้ขึ้นรูปดาวเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็นคำว่าขายนะครับทีนี้อ่าตัวหนังสือมันบังนะครับตัวหนังสือพวกนี้มันจะบอกวันที่เนาะเนี่ยวันที่สิบสี่เดือนสิงหาเนาะที่มันเกิดการ over overbought นะครับนี่อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็รอดูทรงไปก่อนนะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็น short zone เมื่อไหร่นะ เพื่อนๆที่ชอบจะ short ก็อาจจะลองดูได้นะ อ่าตรงนี้นะครับมีการทิ้งทวนตุ้มลงมาตรงนี้เนาะอ่าเราต้องรอดูทรงไปก่อนนะครับ ตรงนี้มีการ bearish divergence นะ เกิดขายรอบสองดาวที่สองแล้วเห็นไหมนะเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เหมือนตรงนี้ที่มีดาวสองดาวนะครับแหมตรงนี้อาจจะมีการย่อลงมาเหมือนอันนี้นะครับผมนะตอนนี้อย่าลืมนะเพื่อนๆเป็นนะ bias ขาขึ้นนะเห็นไหมสีน้ำเงินมันค้ำคออยู่นะครับอ่าเรายังไม่สนใจอ่าขา short นะครับ แต่ใครที่ชอบความเสี่ยงอย่างที่บอกนะได้อยู่นะ แต่ต้องตั้ง ที พี ใกล้มากๆนะครับอ่าอ่ะไปเรื่อยๆนะครับอ่าตรงนี้เป็นอะไร short zone แล้วเห็นไหม short zone ขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้เป็น pattern อะไรครับอ่า A นะครับ B C นะครับอ่าอาจจะเป็น A B C นะครับก็จะต้องเป็นแบบนี้อ่า A B C นี่นะครับอันนี้เห็นบอกว่าตรงนี้เป็น A ใช่ไหมถ้าตรงนี้เป็น A อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเป็นศูนย์ก่อน ตรงนี้เป็นศูนย์แล้วตรงนี้นะครับข้างล่างบอกเป็น A นะครับ B นะมันก็ต้อง C แบบนี้นะครับนะถ้าตรงนี้เป็น A นะนี่ตรงนี้ขึ้นเป็น B ใช่ไหมนะครับอ่าตรงนี้เขาบอกขึ้นเป็น B อ่ะนี่ B ตรงกันแล้วนะครับ A นะครับที่ A แล้วก็เป็นเป็น B นะ อาร์ เอส ไอ บอก B นะต่อไปก็น่าจะเป็น C ก็น่าจะต้องลงล่างนะครับอ่ารอดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไหมอือหืออืมอืมอ่ะ short zone อยู่นะ short zone อยู่อ่ะแท่งเทียนสีแดงด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไหมลงไหมโอ้ลงนิดนึงนะลงนิดนึง C มันขึ้นยังโอ้มันขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ A B C C มันขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะมันก็มาตรงนี้นะครับต่ำกว่า A ไหมเออต่ำกว่านิดนึงนะ นะครับอ่า A B C แต่ไม่รู้จะลงอีกว่านะอ่ะมีการขึ้นไปปึ๊บนี่ชนเส้นสีแดงตรงนี้นะจะลงมาอีกไหมครับลองดูปึ๊บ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 อือนะเหมือนแบบ sideway ป้วนเปี้ยนอยู่ในโซน sideway เห็นปะนะครับไฮไลท์สีน้ำเงินเนี่ยนะครับตรงเนี้ยถ้าเป็นถ้าไอ H A I S I นะไอ histogram เนี่ยมันอยู่ในโซนสีน้ำเงินเนี่ยมันมักจะป้วนเปี้ยนเป็นแบบ sideway นะครับอ่าก็ดูไปอ่าเข้าโซนนี้ละเห็นปะถ้าใครไม่ ที พี ตรงนี้ไปเมื่อกี้นะตรงเนี้ยนะครับตีกลับมานี่อาจจะเปลี่ยนเทรนแล้วเห็นปะจะเป็นเอ่อ long zone อีกแล้วนะครับเป็น long zone นะตรงนี้ก็นะครับผมถ้าใครจะเข้า long นะครับ ก็เข้าตรงนี้นะครับ long zone นะครับ ผม stop loss นะอ่าอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับนี่แถวๆนี้นะครับอ่าแล้วก็ อาร์ อาร์ ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอ่ารอดูปึ๊บปึ๊บอ่านี่ครับ ที พี ไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับตามนั้นนะครับ ผมนี่ปึ้งนะครับโอเคนะครับตอนนี้เป็น short zone แล้วนะครับ short zone แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ สีแดงนะแท่งสีแดงนะแต่ยังอยู่ในในส่วนของ long อยู่นะครับอ่าเรา bias จะขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ลงเนาะอ่าเห็น pattern A B C ก็เห็นไหมนะครับตรงนี้มันบอกว่าอะไรครับ ตรงนี้ศูนย์อ่า A B C นะครับ C ตรงไหนอ่า C นะครับ <laughs> นะครับนี่อ่ะ ที พี สั้นๆนะครับ ถ้าใครจะ short นะครับตอนนี้ A B C นะครับยังอยู่ในช่วงของ long zone อยู่นะครับ ตรงนี้อ่ะปึ๊บปึ๊บไปปึ๊บอ่าตรงนี้นะครับ มี long เกิดขึ้นเนาะเห็นไหม long zone นะครับ ตรงนี้นะนี่ก็ต้องเข้าออเดอร์นะครับ ตรงนี้ไปนะ แต่ว่าอันตรายน่าดูเลยนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเข็มนะนี่เป็นเข็มสูงมากนะเนาะมีการมีการซื้อขึ้นนะครับแล้วเทลงนะเห็นไหมมันเป็น reversal bar นะครับ ตรงนี้ reversal เอ่อเขาเรียกว่าแท่งเทียน reversal นะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะชน stop loss ได้นะแต่ต้องตามก่อน ที พี stop loss ประมาณนี้นะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะลองดูดิว่าจะได้ไหมนะครับ ก็ตามเงื่อนไขของเรานะครับปึ๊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 บอ่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ปึ๊บโอ้โหซัด stop loss นี้สุดโซสุดเขาเรียกว่าสุดเทรนพอดีนะครับสุดเทรนแล้วไปไม่ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมให้ดูดีๆนะเห็นไหมตรงนี้มันทิ้งไส้เทียนมาแล้วนะครับ มันทำ อย่างที่บอกนะว่ามันเกิด reversal แล้วนะครับ ก็อาจจะจบนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้อ่ะนี่ยอดแบบนี่ตรงนี้นะครับ เกิด super trend ขาลงแล้วนะครับ นี่เห็นไหมมันมีลูกศรสีเหลืองขึ้นมาให้เราด้วยนะครับ ถ้าเป็นช่วงสตาร์ทของอ่าเขาเรียกว่า short zone นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น short zone นะครับ นี่ short zone ยาวมา ตรงนี้มันทะลุนะครับ ทะลุชนะ long zone เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ long zone มายาวนานนะครับ ตอนนี้มาสตาร์ทนะครับเป็น short zone แล้วนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ติดฟอร์ด้านล่างอย่างนี้นะครับ ผม ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมีการเด้งขึ้นมาอีกทีแล้วลงต่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันชนมันชนเขาเรียกว่ามันชนโซนล่างๆนะ oversold แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอหาสัญญาณเข้ากันนะครับ รอให้มันขึ้นมาเป็นเนี่ยอ่า long zone นะครับ แล้วเดี๋ยวหา short zone อีกรอบหนึ่งนะครับปื๊บผมให้มัน long zone ไปก่อนเนี่ยนะครับ เนี่ยรอให้มันเป็น short zone อีกรอบหนึ่งค่อยเข้านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไป ไปปึ๊บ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 อ่ะไปยังไม่ทำอะไรนะครับยัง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 ก่อน <laughs> ยังอ้าวมันเป็น long zone อีกรอบเลยเว้ยนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่ะถ้ามันอยากจะ long ก็ให้มัน long ไปนะครับ เพราะเรารอ short ไงนะครับ ตรงนี้เราถ้าตรงเนี้ยถ้าเรารีบผีผามเข้าไปเห็นไหมเพื่อนเกิดอะไรขึ้นนะ ตรงนี้เป็น short zone ก็จริงนะ แต่เห็นไหมมันไหลขึ้นไม่เลิกนะ <laughs> เรารอให้มันย่ออีกทีหนึ่งนะ แต่มันกลายไปเป็นนี่มันมาเปิด super trend เป็นเป็นเอ่อ long long อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารอดนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เอ่อเราไม่ได้เปิด short นะ เราเราเราก็ไม่โดนสวนแบบนี้ด้วยนะ รอดไปนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นนะครับ long long อีกแล้วนะครับ long ก็ long นะครับอ่ะเราก็รอไป รอกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะเอายังไงอ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นนะครับอ่าสีน้ำเงินใช่ไหมมันเป็น long zone ใช่ไหมอ่าได้นะครับ ในเมื่อตรงนี้นะครับเป็น long zone นะครับ ตรงนี้มีการย่อแล้วเรียบร้อยหนึ่งครั้งนะครับ เห็นว่าเป็น short zone นะครับ เราก็รอจังหวะให้มัน long อีกทีนึงนะ เข้าตำราเป๊ะเลยนะ ก็คือพอเริ่มต้น start trend เป็น long ใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรรอย่อรอบหนึ่งนะเนี่ยรอย่อรอบหนึ่งก็คือเนี่ยรอบนี้แหละนะรอบที่เป็นสีแดงนะครับ นี่หนึ่งรอบนี่รอย่อนะครับ พอย่อเสร็จแล้วนี่นะครับ จังหวะที่เราต้องเข้าก็คือตรงนี้เลยนะครับ นี่ตัดกันตรงนี้เปิดนะครับ เป็น long zone นะครับอ่ารอย่อเด้งนะครับผมอ่า ตรงนี้ตั้งอาจจะ stop loss อยู่ตรงเนื้อเทียนก็ได้ หรือจะตรงไส้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับอ่ะตั้งตรงนี้ก็ได้นะอ่าตีเนื้อนะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งปึ๊บอ่ะมันถึงแล้วนี่หว่านะอ่ะมันถึงไปละนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งตรงนี้ล่ะไส้เทียนนะครับไส้เทียนอ่ะลองเลื่อน ที พี ขึ้นไปดิหนึ่งต่อหนึ่งได้ไหม โอ้มันก็ยังได้อยู่ดีนะครับ ได้อยู่ดีนะนี่นะครับผมก็ ที พี ไปนะครับอ่ะ ที พี ไปนะครับเข้า overbought พอดีนะครับอ่ะปึ๊บไปถึงไหนล่ะครับโอ้ไปนู่นเลยนะอ่ะตรงนี้มี short zone อีกรอบหนึ่งนะแต่มี long zone ค้ำอยู่นะครับก็จะเป็นการย่อนะครับอ่ะเราหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งย่อปล่อยมันนะอ่ะตรงนี้จังหวะเด้งใช่ไหมจังหวะเด้งเราเข้านะครับนี่ตัดเขียวอีกทีนึงนะครับเขาเรียกว่าจังหวะเด้งใช่ไหมเข้านี่ปึ้ง stop loss อยู่นี่ stop loss อยู่ตรงนี้อ่ะเนื้อเทียน ที พี หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะถึง ที พี นะครับถึง ที พี เรียบร้อยนะครับ ถูกถูกถูกนะครับอ่ะตรงนี้ก็ถูกนะฮะตรงนี้ก็ถูกนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีจังหวะย่อของมันอีกนะครับปล่อยมันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะย่อมาแล้วนะครับ นี่ short zone ปึ๊บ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 นะครับ short zone ปึ๊บ ปึ๊บ short เนี่ยทะลุทะลุนะครับ time frame day ไปแล้วนะครับ super trend time frame day นะครับทะลุไปแล้วนะครับอ่ะนะครับอ่ามีการเด้งนะนะมีการย่อนะครับแล้วก็มีการเด้งตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับอ่าตรงนี้เรานะครับเข้าได้นะ เพราะมันเป็น long zone อยู่นะครับ นี่ตรงนี้ปุ๊บ stop loss อยู่นี่นะครับอ่าแล้วก็ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับอ่าตั้งไปโอ้มันเป็นยาวจังวะนะครับอ่ะไปปึ๊บถึงไหมถึงไหมปึ๊บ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 โอ้ไม่ถึงนะครับ ตรงนี้โดนเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ที่ว่ามันเป็นเอ่อช่วงสุดเทรนนะครับ เนี่ยขึ้นไปแล้วไม่ทำ high high ใหม่นะครับ ขึ้นไปตรงนี้เนาะต่ำกว่า high เดิมนะครับ แล้วมันก็เลยนะครับ ชน stop loss ออกไปนะครับ ตรงนี้อ่าชนชน stop loss ออกไปตรงนี้อ่ะนะครับเปลี่ยนเทรนเปลี่ยนเทรนนี่ ตรงนี้เปลี่ยนเทรนมาเป็น short แล้วนะครับ ผมนี่ short ตรงนี้ก็มีการนะครับเป็น short นะครับ short zone นะครับ ผมปึ๊บ short zone มีการนะครับ ย่อย่อขึ้นไปนะครับอ่า short zone นะมีการอ่าลงนะครับไงอ่าลงนะครับ มีการย่อนะ ต่อไปต้องลงอีกนะครับ อ่า มันต้องเป็นตามนี้นะครับ ผมอ่ารออุ้ยอ่ะนี่นะครับ ตรงนี้เป็น long zone นะ long long zone อ่ะปล่อยมันไปก่อนหาเดี๋ยวเดี๋ยวหา short zone อีกรอบหนึ่งปึ๊บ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 จังหวะเปลี่ยนมายังมายังมายังยังยังอ่ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ short เลยนะครับ ตรงนี้ short เลยอ้าวทำไมมันยังไม่แดงวะเดี๋ยวแป๊บนึงให้ตรงนี้มันแดงก่อนนะขออีกแข้งหนึ่งแดงไหมแต่ไม่แดงไม่แดงไม่แดงยังไม่ดำนะครับอ่ะยังไม่แดงนะยังไม่แดง เหมือนจะแดงอ่ะแดงแล้วตรงนี้แดงแล้วนะครับอ่ะแดงแล้วก็เข้านะครับอ่ะแดงแล้วนะอ่าโอเคแดงแล้วอ่านะครับ ตรงนี้เข้า short นะครับ ผมเนี่ย ที พี เอ้ย stop loss อยู่นี่นะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งโหสั้นจัง มันสั้นจังอ๋อเพราะ stop loss มันอยู่แค่นี้นะครับ ก็เอ่ออันนี้ลองปล่อยเป็นสักหนึ่งต่อสองได้ไหมเพราะคิดว่ามันน่าจะลงมานะอ่ะมันน่าจะลงมาได้นะลองดูก่อนปึ๊บโอ้ชน stop loss แล้วก็ลงมาต่อนะครับแหม stop loss ก็ว่าตั้งถูกแล้วนะตรงนี้อ๋อแต่มันขึ้นไปนิดนึงนะเพื่อไปแหย่ stop loss เรานะครับ <laughs> กวนจริงๆนะอ่ะเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็ลงนะครับเห็นไหมลงมาถ้าไม่ชน stop loss ตรงนี้นะ มันไม่มากวนสกิดเราตรงนี้นะแหมเราได้ ที พี ตรงนี้นะครับนะกวนกวนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะอ่ะตรงนี้มันก็ลงของมันนะครับมันลงแน่นอนแหละนะครับเพราะตรงนี้เป็น short zone นะครับ ลงนะครับลงปุ๊บตรงนี้ขึ้นมานะครับ ย่อขึ้นไปนะแล้วลงต่อนะครับ ลงต่อก็รอหาจังหวะนะมันตัดเนาะตรงนี้นะนี่เห็นไหมแต่ตรงนี้มันติดเอาเรียกนะโซนด้านล่างนะครับ ก็คิดว่าลงยากนะลงถ้าจะเล่นอย่างนี้นะเหมือน sideway ด้วยนะนี่เห็นไหม sideway ตรงเนี้ยในกรอบน้ำเงินเนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ย sideway นะ sideway ในกรอบเนี่ยกรอบตรงไหนกรอบตรงนี้อ่าไหนวะนี่นะเห็นไหมมีกรอบนี่ sideway อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มันวิ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมเป็น sideway เนาะตรงนี้คิดว่าติดโออ่าติด oversold นี้น่าจะลงต่อไม่ลึกนะครับอ่ะลองดูก่อนนะไม่ลงด้วยเห็นไหม sideway ด้วยนะนี่เห็นไหมอยู่ในกรอบอีกแล้วนะไปปึ๊บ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 นะยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับนะวิ่งอยู่ในกรอบมันทะลุไปได้นิดนึงแต่ก็กลับเข้ามาในกรอบใหม่นะครับ แบบนี้เรายังไม่ทำอะไรเนาะแบบนี้มัน พูดยากนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในโซน sideway นะ ตรงนี้ขึ้นไปตัดทำเหมือนจะ short ก็จริงนะ ถ้าจะมองแบบนี้ก็อาจจะลงมาที่ด้านล่างตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าในเมื่อตรงนี้มันไม่ได้อยู่ในโซนของ overbought ตรงนี้มันอยู่ในโซน sideway เนี่ยจะคิดว่าเล่นยากนะครับ ตรงนี้เล่นยากเดาไม่ถูกว่าจะไปทางไหนนะครับอ่ะปล่อยงั้นปล่อยมันนะครับ ปล่อยไป ปล่อยมันไหลไปนะครับ อ่ะ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมถ้าไปเล่น short เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเข้าโซน short ใช่ไหมแต่ด้วยความมันอยู่เป็นโซน sideway นะมันบอกยากนะครับเนี่ยสุดท้ายมันก็เลือกทางที่มันจะทะลุขึ้นไปนะครับ นี่เห็นไหมทะลุขึ้นไป พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บพอมันทะลุขึ้นไปนะครับเราตีกรอบ sideway ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันชูคอทะลุขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมตรงนี้เราควรจะเล่นตามน้ำไปนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมเพราะยังไงเราเห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมซ้ายมือไม่มีเพื่อนเลยนะ ไม่มีกราฟมาบังเลยนะ ตรงนี้มันเป็นการเลือกโซนนะเลือกกรอบที่มันจะทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็ต้องเล่นตามน้ำไปนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ ที พี เข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ลองดูว่าถึงไหมนะครับ เอออ่ะนะครับ ถึงอยู่นะครับนี่นะชน ที พี นะครับหนึ่งต่อหนึ่งนี่นี่ก็ได้ไปอีกหนึ่งไม้นะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยเราเล่นมาถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหยังไม่พ้นปีสองหนึ่งอีกเนี่ย อธิบายยาวนานมากนะครับ ก็น่าจะพอให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแล้วแหละนะ เพราะว่าถ้าจะไปจนถึงปีปัจจุบันนี่ผมเสียงแหบก่อนนะนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เข้าใจยังไงเนี่ยสามารถที่จะทักทายเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม VIP ได้นะครับ แล้วก็ระบบนี้นะครับ ผมถ้าที่ backtest ดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ มันเป็นตามที่เพื่อนเห็นนะครับ ก็คือโอเคนะครับ มันมันโอเคระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ ไม้ที่เสียเนี่ยก็มีบ้างนะ แต่ว่าหักลบกลบหนี้กับไม้ที่ได้เนี่ยก็ถือว่ายังมีกำไรอยู่นะครับ ก็ถ้านะครับเล่นเป็นระบบเนาะแล้วก็ฝึกดูกราฟฝึก backtest บ่อยๆเนี่ยผมว่าระบบเนี้ยใช้ indicator สามตัวนะก็เหมาะสมกับคนที่เป็นสายฟรีด้วยนะเพราะใช้ไม่เกิน สาม ตัว แต่จริงๆนะเพื่อนๆเหมือนได้ indicator ไปเป็น สิบ ตัวนะอยู่ในนี้นะครับ อย่างแค่ซูเปอร์ไซย่าเพื่อนๆก็ได้ประมาณ สี่ สี่ ห้า indicator หรือ สี่ เออประมาณเนี้ยสี่ถึงห้า indicator อยู่ในนี้แหละนะครับตรงนี้อีก สอง ตัวนะครับผมตรงนี้เป็นตัว MACD Node รวมกับตัวอะไรสักอย่างนะครับของคุณนบนะครับของคุณนบให้มานะแล้วก็ข้างบนเนี่ยนะครับก็เป็น Super Trend สอง สองตัวนะครับเป็น multi time frame เนาะเป็น time frame ใหญ่กับ time frame เล็กนะครับในเนี้ยนะครับสาม สาม indicator เนี้ยเหมือนมีสิบ indicator อยู่ในหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะมีการ confirm กันอย่างเอ่อเขาเรียกว่า confirm กันหลายชั้นนะครับในสัญญาณแต่ละตัวนะเราเรามา backtest ดูเนี่ยผมก็เห็นแล้วผลมันโอเคนะครับโอเคมากๆด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่จะให้เพื่อนๆได้ ได้จดจำไว้ใน trick ของสูตรเนี่ยนะครับก็คือโฮโลแกรมนะตัวไอตัว อาร์ เอส ไอ Heikin Ashi เนี่ยถ้ามันอยู่ในโซนสีน้ำเงินนะเพื่อนๆก็ให้ระมัดระวังการ sideway ให้ดีนะครับเนี่ยในช่วง sideway เนี่ยโซนสีน้ำเงินเนี่ยนะก็ในการเข้าออเดอร์แต่ละทีเนี่ยก็ให้พิจารณานะครับ ถี่ถ้วนนะว่าเราจะเสี่ยงเข้าไปดีหรือหรือไม่เข้าดีนะเพราะว่าโซน sideway นะครับเพราะกราฟเนี่ยถ้ามันเป็น sideway เนี่ยนะครับอย่างเงี้ยมันมักจะชอบหลอกเอาตังเรานะไอ้กำไรที่ได้มาช่วงขึ้นลงขึ้นลงเนี้ยเอาคืนหมดช่วงนี้นะครับใครหัวร้อนเล่นแบบไปมาไปมานี่ เสียหลายไม้นะครับ <laughs> อารมณ์นี้คืออารมณ์หัวร้อนนะครับผมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมานะแล้วก็นะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ